บ้านเฮาอีกจักปีว่าจะได้เห็นแบบนี้แหม ชาตินี้ของบ่าวมีจะได้เห็นอยู่บ่ อ่ะทุกคน สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวมีฮันนะ channel คือเก่าเด้อครับ หลังเลิกงานของบ่าวมีครับทุกคน อันนี้คือตึกทหารไทยเด้อครับ ใหญ่แฮงพี่น้อง อลังการแฮง งามพี่น้อง ประเทศเฮาโอ้ยคือ ชาตินี้สิเห็นจะได้เห็นอยู่บ่เนาะอยู่บ้านเฮาแหม อยู่ประเทศเขา ต้นไม้นี่พี่น้อง อยู่ในใบอันนั้นเขาในใบอนุญาตให้เขาให้ไอ้นั่นอยู่บ่ เขาให้กำกับกำกับไอ้ว่าให้ปลูกทุก หลังคาเฮือนอยู่บ่พี่น้องเบิ่ง มีหมดเลยแหม มีหมดเลย ทุกหลังคาเฮือนไหมต้นไม้ หลาย อันนี้คือตึกนะพี่น้องไอ้ สำนักไอ้ตึกไอ้สำนักงานของทหารไทยพี่น้อง ตรงข้ามกับสวนจตุจักรวิภาวดีเนาะ ก็พี่น้องคนหลายอยู่เด้อ เอ้ยรถหลายอยู่ นี่เนาะพี่น้อง นี่ก็อยู่แยกไอ้ ลาดพร้าวครับ ดูตึกพี่น้องโอ้โห อลังการแฮงอลังการงานสร้างอ่ะ เบิ่งทุกคนสังเกตเบิ่งบ่ คือมีหมู่บ้านมองไหนคือมีต้นไม้มองนั่นเอา ทุกคนสังเกตเบิ่งบ่ แต่มันก็งามไปอีกแบบหนึ่งเด้อแต่บ้านเฮานี่ ถูกตัดหมดแหละ <coughs> ฝากกดไลค์กด รับชมคลิปของบ่าวมีหน่อยเด้อทุกคน เพื่อให้เป็นกำลังใจของบ่าวมีได้ถ่ายคลิปต่อไป ดูทุกคนมองนี่เนาะโอ้งามแฮง งาม เบิ่งพี่น้อง ตึกสูงบ่สูงยังมีต้นกล้วยเอา อันนี้คือป้ายอันนี้เด้อทุกคน ยามไอ้ลูกบ้านหรือไอ้ผู้ใดต้องการแท็กซี่เนาะ เขาจะเปิดไฟนี่ขึ้นมาเนี่ย ป้ายนี่ไหม เบิ่งพี่น้องโอ้เมืองไทยไหม เจริญแบบ คือแตกต่างจากบ้านเฮาหลายอ่ะ เจริญแฮง นี่เนาะพี่น้อง เบิ่งครับ สวยงามแฮงพี่น้อง เบิ่งถนนไหมเนี่ยถนนทางเดินพี่น้อง บ้านเฮา อีกจักปีว่าจะได้เห็นแบบนี้ไหม ชาตินี้ของบ่าวมีจะได้เห็นอยู่บ่ อ่ะทุกคน ก็บ่าวมีก็จะจบคลิป เพียงส่ำนี้เด้อทุกคน ฝากกด ไลค์ให้แน่แล้วก็คอมเมนต์ให้แน่เด้อทุกคนเด้อ